สวัสดีค่ะอันนี้เราอยู่ไหนคะแล้วก็เราอยู่
เราอยู่ทุ่งนาค่ะ
อยู่อยู่ท่านาคะแล้วก็ห้องสายใหญ่ค่ะ
เออไหนดูมีข้าวด้วยนะคะ
มีข้าวด้วยมีปูดด้วยเข้าไปตรงนี้ก็ไม่ได้ค่ะ
นี่ฝั่งนี้มีข้าวนี่ข้าวกำลังโตเลยค่ะ
อันนี้ข้าวมันโตอยู่อันนี้ข้าวมันโตอยู่อันนี้มันเอา
ฝั่งโน้นมีหน้าผาด้วยมีภูเขาด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้ภูเขาเมาส์
Mountain นะคะ
ใช่อันนี้คือมันสวยมากเลยอันนี้
ต้นข้าวค่ะ
คือ ถ้าข้าวมันต้องเหนียว
นี่ต้นข้าวนี่รวงข้าวกำลังเกิดค่ะ
นี้ต้นข้าวค่ะนี่ต้นข้าวยังไง ไหนต้นข้าวเห็นไหมมันจะฝนออกมาค่ะ
อืม
เห็นไหม
อืม บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ใช่มันจะอาจารย์แบบนี้เลย
อันนี้ไม่ใช่ต้นข้าวค่ะ นี่ต้นหญ้าค่ะลูก นี่ต้นข้าวนี่ค่ะ นี่ต้นข้าวนะคะ
นี่ต้นข้าวค่ะ
ค่ะ
ต่อไป
อีกสักเดือนหนึ่ง ก็น่าจะเก็บเกี่ยวได้ละ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราหยุด อันนี้ก้อนหินค่ะ
ค่ะ
ก้อนหินพื้น
ดูดูโน่นไหน นู่นอ่ะ ดูบรรยากาศกันก่อน
แล้วก็นี้ก้อนหินในสมัยได้ นี่มีแมลงกระเพาะ
อ่า นี่บรรยากาศนะคะบ้าน
แล้วก็ไฟไฟ
น้องต๊อบ
แล้วก็ปลาที่
บรรยากาศ มาชมบรรยากาศข้าวอีกสักประมาณสัก เดือนหนึ่งสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์เนี่ยจะได้ละ จะได้เก็บเกี่ยวละ
ได้เก็บเกี่ยวแล้วมันจะได้อร่อย
ใช่ จะได้ข้าวใหม่แล้วนะคะ
ค่ะ
บรรยากาศดีมาก
เดินได้แล้วนะ
อืม มีภูเขาด้วย อันนี้อยู่ที่เขาวงนาคู บ้านน้องต๊อบ โอเคค่ะ บ๊ายบายน้องต๊อบ
บ๊ายบาย